หนึ่ง เอาละครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้ครับเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้เนี่ยก็มาในรูปแบบรูปโครงหน้าของ ยังไง แนวเถื่อนๆหน่อยนะ กระบองเหล็ก วันนี้ก็จะมาเปิดเจ้าตัวกระบองเหล็กกันนะครับ โอ้โห ตัวรักตัวโปรดของกายหงิดเลยนะครับผม อารมณ์ว่าแบบสายตรงไปเลยนะว่า กายหงิดนะครับ ขอเปิดตัวรักตัวโปรดหน่อยได้ไหมครับ ผมก็จะมารีวิวการเปิดเลยนะครับผมมาไม่รอช้าแล้ว ไปแล้วโอ้มาแล้วครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่การเปิดตัวละครนะครับ เจ้ากระบองเหล็กนั่นเองครับ นะเป็นกระบองเหล็ก เอส เอส อาร์ Plus นะครับ หรือว่าที่มาใหม่นั่นเองนะครับ ความสามารถอะไรเนี่ย มันจะดีอย่างไรนะเดี๋ยวเราไปรีวิวสดๆกันเลยนะครับผม มานะครับ ก็ตอนนี้ก็ สำหรับตัวละครนะครับ ตัวละคร อ่า นี่ครับผม ก็นี่ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับหิน ฮีโร่นะครับ ก็ได้สามก้อนนะครับในการอัปเกรดนะ ก็มีโอกาสตู้นะครับ ในตู้ก็มีโอกาสที่จะได้ตัวกระบองเหล็กด้วยนะครับผม นี่ประมาณนี้เลย ครับ ก็ตั๋วสองร้อยสี่สิบเจ็ดใบนะครับ ไม่เคยมีกระบองเหล็กมาก่อนนะครับ ในใจดีไม่เคยมีกระบองเหล็กมาก่อนเลย มาเราไปลุยกัน นะครับ ไปครับ พร้อมแล้ว ไปกันครับผม ครับ จะได้ไหมครับผม อืม ดีม่วงมาก่อนเลย อืม สิบใบแรก
早速調査を始めます。
ไม่ได้นะครับผม ปั๊บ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  เฮ้ย โอ้ไม่ได้ โอ้โหนึกว่าจะได้แล้ว มาครับผม
そんな殺気に気づかぬ。
เป็นอี ไอ อี ไอ มีความใกล้เคียงนะครับ เป็นสายเทคนิคเหมือนกัน เกี่ยวไหมเนี่ยครับผม ไม่น่าเกี่ยว มา มาต่อไปครับผม ฮึบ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 ปั๊บปั๊บเออไม่ได้อีกแล้วนะครับผม อือตัวอะไรเนี่ย ฟูบุกินะครับผม ว้า มานะครับผม เฮ้อไปแล้ว ยี่สิบใบแล้ว สามสิบใบครับ ไปสามสิบ แอปเปิล แอปเปิล รีเจนจะมาไหมครับ รีเจน โอ้โห ไม่มานะครับผม ไม่มาแล้ว ยังไงต่อล่ะ
我々は数が増えすぎ。
อ่า ราชาใต้ดินมา ลูกน้องมัน มาครับผม มาแล้ว มาแล้ว อืม เหมือนจะมา มา มา ปั๊บ ไม่มา โอ้ ฮึบ อือหือ ด็อกเตอร์จีนัสมาเลย มาทำไมเนี่ยฮะ ไปครับผม ไม่ยอท้อไปเลย อืม ไปครับ เพื่อ อะไรเนี่ย ไม่ได้แล้ว
我々は数が増えすぎだ。
ไปต่อครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อืม มาเฮ้ย โอ้ได้ลูกแก้วกระบองเหล็กเลยครับทุกคน ที่เราจะต้องรอการันตีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย เราได้มาก่อนแล้วครับ หนึ่งลูกแรกนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย มาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผม ได้ตัวละครมาไหมมีแถมตัวละครไหมไม่แถมแฮะโอ้โห มาครับผม
ような立派なヒーロー。
ไม่ได้ตัวละครไม่เป็นไรได้สเน็กมาอีกรอบนึง มาแล้วอือหือมาแล้ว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 ปึ๊บเฮ้ย มาแล้วครับกระบองเหล็กโอ้ โอ้กระบองเหล็กกันแล้วครับโอ้
貴様
อาจูราคาบุโตะ
これはお前らの求めた新人類の完成形なんだぜ。
มา ใจครั้งแรกด้วยอาชูราคาบุโตะยังเคยได้เลย น่าดีใจไหมเนี่ยฮะ มา แล้วก่อนเราต้องพักเราได้อาชูราคาบุโตะมาแป๊บหนึ่งนะเราไปเช็คก่อนดีกว่าเช็คดวงวัด ดูว่าดวงเราจะรอดไหมนะครับผม โอเคตอนนี้ไปแล้วครับเจ็ดสิบใบ เราเอา skin กระบองเหล็กเนี่ยมา ใช้กันก่อนนะ อันนี้อาจจะโหลดนานนิดนึงนะครับโหลดนานนิดนึงเพราะว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟจีนย่อนะครับต่อให้มันอยู่ใกล้ๆประเทศไต้หวันแต่มันก็ยังมี delay นะจะช้าอยู่นะ ก็ไม่เร็วนะก็ช้าๆมาครับโอ้ยอย่างที่อ่ะ ถ้าเดินมาดคูมีความเป็น regen น้อยลงนะครับอารมณ์ว่าเดินย่านผู้ดีมากขึ้นนะ สังเกตการเดินของเจ้ากระบองเหล็กนะครับผม ทับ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 วาบวาบอือหือ ไม่เอาไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โหพอหยุดโอ้โหเก๊กหน่อยโอ้โหหยุดเก๊กหน่อยโอ้หยุดก็เก๊กท่า ไปเก๊กท่าไปครับผม เราไปสุ่มกระบองเหล็กกันต่อ ตอนนี้นะครับรายงานสถานการณ์นะครับเราก็ได้ลูกแก้วปีศาจมาไม่ใช่ปีศาจดิพูดผิด ลูกแก้วฮีโร่นะครับมาหนึ่งลูกแล้วก็ลูกแก้วที่พร้อมจะรวมร่างเป็นกระบองเหล็กอีกหนึ่งก้อนนะครับผม เราไปลุ้นกันต่อเลย ผ่านไปครับเจ็ดสิบใบใบที่แปดสิบครับผมมาแล้ว แหมพูดเหมือนจะมา เฮ้ย อู้ไม่มานะครับผมอือหือ อะไรเอ่ยราชานั่นฟ้า สองได้เศษมาสองใบมาครับ อึ๊บอึ๊บคือ ได้อะไรเอ่ย
竜王はいかなる相手でも決して。
ราชสีห์บีดคิงเอาแล้วว่ารู้สึกความเกลือเริ่มมาแล้วนะครับผม มาครับผมมาแล้วมาแล้วเฮ้ยโอ้โหได้ลูกแก้วปีศาจเอ้ยไม่ใช่ได้ลูกแก้วฮีโร่โอเคใช้ได้อยู่ โอเคตัวละครมา เอส อาร์ อืม โหลดนานครับโหลดนานใจเย็นใจเย็นฟูบุกิมานะครับผมเอา
地獄の吹雪と言った方がわか。
เฮ้ย มีคนได้ เอส เอส อาร์ กระบองเหล็กนะครับผม พักดวงพักดวง เพิ่งมีคนได้นะครับ นี่ครับขึ้นกลางจอเลยนะครับผม โอเคนะตอนนี้ก็มีคนเพิ่งได้ เอส เอส อาร์ กระบองเหล็กนะครับนี่ครับก่อนผมตัวหนึ่งนะครับชื่อไอรีนนะครับผม โอ้ แย่แล้ว ตอนนี้ก็ทำไงครับ
何そ れ、くだらないな。
up skill รอเพลินๆไปก่อนดีกว่านะ มันไม่มีทางที่ตัวละครมันจะออกมาได้ติดๆกันขนาดนั้นหรอก นะครับอัพเปิดแผ่นป้ายอีกอันหนึ่งนะครับผม มา เอาแบบ ยังไงล่ะ เอานี่ก่อนแล้วกันเอาราชาใต้ดินไปลองพื้นก่อน ลองพื้นเพดวงเฮ้ยเอ้าตัวสีทองมาทุกคน <laughs> อ่ามาได้ไงเนี่ย ไม่ Top Tank Master นะครับผม
今は目の前の。
โอ้ มาครั้งแรกด้วยนะครับผม ผมใช้ดวงไปหมดซะแล้ว โอ้โหแย่แหละ ตอนนี้ผมได้ เอส เอส อาร์ สองตัวแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นอาชูราคัมโตะหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ Top Tank Master ที่ไม่ควรจะได้นะครับในการมาเปิดเล่นตรงนี้นะครับนี่ทำลายดวงตัวเองหรือเปล่าเนี่ย โอ้ อ่า อ่า เอามาเอามาปั๊บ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 หลอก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 สับขาหลอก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  วุ๊บเปิดมาแล้วครับผมกระบอกเล็กมา มุกไหนไม่รู้นะมาแล้วเหมือนจะมาเหมือนเหมือนจะมาแต่ไม่มา โอ้โหฟูบุกินี่ได้สามตัวแล้วสร้างแก๊ง
地獄の吹雪と言った方が。
ฟูบุกิได้เลยนะครับผมมาแล้วครับสามตัวฟูบุกิ มาตัวที่สี่นะครับผม มาเอาดิขอฟูบุกิอีกตัวหนึ่งโอ้โหมาเลยมาเลย บอลทองมาบอลทอง ทองทองตัวทองก็ต้องมา ได้ไม่ได้ สดใสเฮ้
売り出し中の永久ヒーロー。
ไม่สดใสเลยมันตัวจะมัวหมองอะดิ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเหมือนเหมือนจะมาเหมือนจะมาครับท่านไม่มาครับท่าน
俺のような立派なヒーローを目指せ。
เอาละเอาละเอาละเริ่มหล่นแล้วนะครับเหลืออีกร้อยใบนะครับตอนนี้ตอนนี้เหลืออีกร้อยใบ แย่แล้วผมรู้สึกเริ่มกลัว นะครับไอดีนี้เป็นสายฟรีนะครับไม่ได้เติมด้วยนะครับผม มาไหมครับผม เอาแล้วอ่ะทุกคน อ่าอันนี้น่าจะเป็นบทเรียนครั้งแรกนะเนี่ยโอ้ย ก็คือนะครับผมไม่มีตัวละครเหล็กเอ้ยไม่ใช่ไม่มีตัวกระบองเหล็กใน ไอ ดี นี้มาก่อนเลยนะครับผมถ้าผมไม่ได้เนี่ยผมก็จะรวมไม่ได้นะ นี่ครับกระบองเหล็กผมไม่เคยมีมาก่อนนะครับผม ขอให้ผมได้ลูกแก้วกับตัวละครครบเนี่ยมันก็จะเปิดไม่ได้นะ เอาแล้วเอาแล้วยังไงเนี่ยยังไง ก่อน เสริมดวงหน่อยสิ มาแล้วมาแล้ว เอาแล้วครับ ตอนนี้ก็รายงานสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ตอนนี้เปิดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบแล้วนะครับ เหลือสี่สิบ ใบเท่านั้นครับผม ถ้าผมไม่ได้กระบองเหล็กก็คือ ก็คือเราจะไม่ได้ตัวละครนะครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว อีกสี่ครั้งเองนะ อีกสี่ครั้งทุกคน มา มา ขอหน่อย ขอหน่อย มา ขอ ขอมา กระบองเหล็ก กระบองเหล็ก โอ้โห ไม่ได้ครับผม ได้อะไรครับผม ยุง โอ้ ยุง มันทำไมยุง แย่แล้ว แย่แล้ว เอาแล้วครับผม เรียกผมราชาเกลือได้เลยนะครับผม ราชาเกลือ อืม มาครับผม มาแล้ว มาแล้ว โอ้ มาแล้วครับ เป็นกระบองเหล็กหรือเปล่าทุกคน ลุ้นกัน ฉันไม่กลัวอะไรเลย อ่า มันพูดอย่างงี้ ฉันไม่กลัวอะไรเลย ว้า ได้กับกระบองเหล็ก เฮ้ย นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว โอ้ย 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 เกือบ เกือบไปแล้วนะครับ เกือบไปแล้ว เออ ค่อยดีขึ้นมาหน่อยครับ สถานการณ์ชื่นใจนะครับ ในที่สุดผมก็ได้ตัวกระบองเหล็กมานะครับ ตอนไปเท่าไหร่ครับทุกคน ดูแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ได้ใบที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ว่ายังไงครับ ต่อให้ผมได้ตัวกระบองเหล็กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ยังเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ ลูกแก้วฝั่งฮีโร่เนี่ยผมมีไม่ครบนะครับ ก็คือขาดอีกหนึ่งแผ่นป้ายที่ใช้เปิดตัวละคร เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นเกม One Punch Man ที่เราถึงเมตาตัว เอส เอส อาร์ Plus นะครับ ข้อจำกัดก็คือถ้าเราไม่ได้มีหินฝั่งฮีโร่หรือปีศาจครบในการเปิดแผ่นป้ายสี่ตัวละครเนี่ย รูปเนี่ยมันก็จะไม่สามารถรวบรวมตัวละครได้นะต่อให้เรามีลูกแก้วตัวละครแล้ว มีตัวละครแล้วก็ยังรวมไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมขาดลูกแก้วอีกอันเดียวนะครับ ลูกแก้วอีกอันเดียว ซึ่งโอเคมันจะการันตีนะ แจกตอน อ่า นี่ครับ แจกตอนหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ อีกหนึ่งอันนะ แล้วก็แจกลูกแก้วอีกอันนึง โอ้ สรุปเหมือน เหมือนบังคับอ่ะ เหมือนโอกาส หนึ่งร้อยแปดสิบ บางทีอาจจะไม่พอนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้กระบองเหล็กอ่ะ ซวยเลย โอ้ เรียบร้อยนะครับ ได้นะครับผม ลูกแก้วได้ก่อน โอ้โห โชคดีมากนะครับ ว่าใช้ได้นะครับผม พึบพึบ ปั๊บ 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 อืม เอส อาร์
今日は歌手として
หน้ากากหวานไปครับผม
新曲の宣伝に。
โอเค ตอนนี้ก็รวมได้แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้มันสองจิตสองใจมาก คือมันเหลือแค่ อีกแค่สิบใบอ่ะเราจะได้ลูกแก้วตัวละครแล้วก็หินเนี่ยเพิ่มซึ่งผมถามผมว่ามันคุ้มไหมนะครับ ผมตอบเลยนะว่ามันคุ้มมากกับการกดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไอ้ลูกแก้วเนี่ยการันตีการออกนะครับอยู่ที่สี่สิบ ตั๋วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ แปดสิบตั๋วเลยนะครับถ้าเรากดเอาอีกสิบใบเนี่ยเพราะงั้นผม แนะนำนะครับถ้าคนที่เจอสถานการณ์ตัว เอส เอส อาร์ Plus เนี่ยเราควรจะ ใช้นะครับการเปิดอีกสิบใบนะครับแต่สำหรับตัว ตัว เอส อาร์ เนี่ยไม่ เอส เอส อาร์ เนี่ยไม่ต้องก็ได้นะเพราะว่า ในการฟาร์มเนี่ยเราสามารถฟาร์มนะครับเก็บชิ้นส่วนตัวละครได้นะครับผมอ่าแต่ว่าสำหรับ เอส เอส อาร์ Plus เนี่ยถ้ามันเหลืออีกสิบใบเนี่ย ผมแนะนำนะครับเปิดเลยนะเปิดเลยอนาคตใครดองนะว่าแบบเอ้ยรอ นะครับก็เปิดเปิดเลยนะครับดีกว่านะจ๊ะ โอเคก็ ผมก็อีกสิบใบแล้วกันไม่พูดมากแล้วไปครับ อีกสิบใบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม ไปครับก็เป็นไม่เป็นไรครับตัว เอส อาร์ นะครับตัว เอส อาร์ ตัว เอส อาร์ ก็ เอส อาร์ ไปโอ้โหโจเซ่ โอเคครบนะครับผมก็หนึ่งร้อยแปดสิบใบ ก็ได้เศษชิ้นส่วนมาอีกสองชิ้นนะครับผม นะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ ตัวละครเนี่ยผมเดี๋ยวผมเอาเข้าลงฝึกเลยดีกว่านะจะได้รวดเร็วนะครับจะได้รวดเร็ว ปึ๊บเตรียมไว้แล้วอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องเอาตัวกระบองเหล็ก เอส เอส อาร์ Plus นะครับเราต้องรวมร่างกระบองเหล็ก
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
ธรรมดาก่อนนะครับอ่าครบแล้ว เปิดหินอีกก้อนหนึ่งนะแล้วก็รวม ฮึบมาแล้วครับผมมาแล้วกระบองเหล็ก เอส เอส อาร์ Plus นะครับวืบมาแล้วนะครับ อ่าเป็นไงครับโอ้